กราบสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี กุมารทองเมืองพะเยาทุกทุกท่านนะครับผมมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับพระเครื่องเครื่องรางของขลังนะครับกับกับผมกุมารทองเมืองพะเยานะครับวันนี้ได้เป็นชุดรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับสวยๆนะครับมีพิมพ์นิยมพิมพ์ขี้ตาครับแล้วก็มีรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับนำมาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี อีกเหมือนเดิมนะครับ อี พี นี้ชุดนี้นะครับเปิดไว้องค์ละเก้าร้อยทุกองค์เลยนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับพระเป็นชุดเก็บสะสมนะครับเก็บสะสมนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็ว่ากันไปนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับมาชมองค์แรกชิ้นแรกกันเลยแล้วกันนะครับองค์แรกชิ้นแรกองค์ที่หนึ่งครับเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับสภาพก็คือพระทุกองค์ก็ผ่านการใช้มานะครับเนื้อจะออกอมเขียวอมเหลืองแบบนี้นะฮะเนื้อจะออกอมเขียวอมเหลืองแบบนี้เลยนะครับพิมพ์ขี้ตาเนื้อสวยๆครับพิมพ์ขี้ตาเนื้อสวยๆองค์นี้เนื้อแห้งเก่าเลยนะครับเนื้อแห้งเก่าดีนะฮะ อ่าเนื้อแห้งเก่าก้นเป็นแบบนี้นะฮะมีแทงรอยตะไบเก่าๆครับผมวันนี้มีพิมพ์ขี้ตาสวยๆหลายองค์นะครับพิมพ์ขี้ตาสวยๆหลายองค์ครับอันนี้องค์ที่หนึ่งครับผมองค์ที่หนึ่งครับอ่าชุดนี้ขอเก้าร้อยนะครับองค์ละเก้าร้อยบาทนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับนี่องค์ที่หนึ่งนะครับผม ต่อไปนะครับองค์ที่สองครับอ่าองค์ที่สองนะครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับน่าจะสามชายนะครับสภาพใช้หน่อยนะครับ สภาพใช้นะครับเนื้อ <coughs> เนื้อจะออกผิวตึงๆนะครับนะมีลายตาม้งแบบนี้นะฮะลายตาม้งขึ้นเกล็ดกระดี่นะครับเนื้อเก่าๆครับผม อันนี้องค์ที่สองนะครับผมขยับไปไวหน่อยนะครับ ขยับไปไวหน่อยนะครับ อันนี้องค์ที่สองนะครับผมสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับนี่องค์ที่สองครับผมเก้าร้อยนะครับต่อไปองค์ที่สามนะครับ องค์ที่สามครับองค์นี้มีสร้อยสังวาลนะครับองค์นี้มีสร้อยสังวาลเนื้อย่นๆครับมีแร่นะครับมีเมมีแร่นะครับแม่เหล็กดูติดครับองค์นี้องค์ที่สามครับ ตรงนี้บางทีมีแร่แล้วมันหลุดไปนะครับ เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับสวยงามนะครับอันนี้องค์ที่สามนะครับองค์ที่สามนะครับผม ชุดนี้องค์เก้าร้อยนะครับอันนี้องค์ที่สามนะครับหลวงพ่อเงินครับ ต่อไปองค์ที่สี่ครับองค์ที่สี่นะครับ เนื้อจะออกย่นๆนะครับเนื้อออกย่นๆนะครับ ผิวตึงๆนะครับตึงๆเนื้อย่นๆสวยๆครับ พิมพ์หล่อโบราณนะครับพิมพ์ขี้ตาหล่อโบราณเนื้อสวยงามครับผมอันนี้องค์ที่สี่ครับผมเก้าร้อยนะครับ ต่อไปองค์ที่ห้าครับองค์ที่ห้านะครับ นี่องค์ที่ห้านะครับ ยังไม่ค่อยหายดีนะครับ ติดติดงานสองวันนะครับติดงานสองวันก็เลยไม่ได้ลงคลิปนะครับ เก้าร้อยนะครับผมองค์ที่ห้านะครับต่อไปองค์ที่หกครับองค์ที่หก อันนี้เขาเรียกพิมพ์มีสร้อยสังวาลนะฮะนี่ฮะมีสร้อยสังวาลนะครับ เนื้อสวยๆตึงๆนะครับเนื้อสวยๆตึงๆชอบองค์ไหนนะครับแคปหน้าจอแอดไลน์มาได้เลยนะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับอันนี้องค์ที่หกครับผม องค์ที่หกนะครับต่อไปองค์ที่เจ็ดครับองค์นี้สวยมีหน้ามีตาครับ อันนี้องค์ที่เจ็ดนะครับองค์นี้สวยมีหน้ามีตานะครับ นี่ฮะเนื้อย่นย่นขึ้นเกล็ดกระดีแบบนี้เลยนะครับ เนื้อย่นย่นขึ้นเกล็ดกระดีแบบนี้เลยนะครับพระ พิมพ์ขี้ตาชุดนี้เหมือนโดนล้างมาด้วยนะครับเหมือนโดนล้างมานะครับ อันนี้องค์ที่เจ็ดนะครับผมองค์ที่เจ็ดครับ ต่อไปนะครับองค์ที่แปดครับองค์ที่แปด นะองค์นี้ก็สวยนะครับมีหน้ามีตานะครับอันนี้องค์ที่แปดครับผม องค์ที่แปดนะครับ ต่อไปองค์ที่เก้าครับองค์ที่เก้า องค์ที่เก้าเนื้อจะออกผิวพุนๆนะครับนี่ฮะเนื้อย่นๆแบบนี้เลยนะครับองค์ที่เก้านะครับเนื้อผิวพุนๆย่นๆนะครับ นะ ออกอมเขียวอมเหลืองนะครับอมเขียวอมเหลืองแบบนี้ครับอันนี้องค์ที่เก้าครับผม ต่อไปนะครับองค์ที่สิบครับ เนื้อสวยนะครับเนื้อสวยนะครับองค์คิดจาชุดนี้นะครับอันนี้องค์ที่สิบครับ องค์ที่สิบใต้ฐานนะครับผม เนื้อเก่าเนื้อสวยนะครับเนื้อเก่าเนื้อสวยทุกองค์เลยนะครับอันนี้องค์ที่สิบครับ ต่อไปนะครับองค์ที่สิบเอ็ดครับผมองค์ที่สิบเอ็ดครับ เนื้อขึ้นเกล็ดกระดีปึ๊กๆแบบนี้เลยนะครับ ขึ้นสนิมเขียวทั่วองค์เลยนะครับขึ้นสนิมเขียวทั่วองค์เลยนะครับอันนี้องค์ที่สิบสองนะครับผมองค์ที่สิบสองครับ ต่อไปองค์ที่สิบสามนะครับองค์ที่สิบสามเป็นพิมพ์นิยมครับองค์ที่สิบสามเป็นพิมพ์นิยมนี่ฮะ พิมพ์นิยมเนื้อสวยครับ มีลายตามุ้งนะครับเนื้อเกินตาม ซอกตามองค์พระนะครับนี่ครับ อันนี้องค์ที่สิบอ่าสิบสามนะครับองค์ที่สิบสามนะครับผม อันนี้องค์ที่สิบสามครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับขออนุญาตไปไวหน่อยนะครับพี่ๆนะครับ ต่อไปนะครับต่อไปองค์ที่สิบสี่ครับองค์ที่สิบสี่ อ่าองค์นี้เส้นริ้วจีวรสวยคมนะครับเส้นริ้วจีวรสวยคมครับผม ที่องค์ที่สิบสี่นะครับผม ต่อไปองค์ที่สิบห้าครับองค์ที่สิบห้าครับ ส่องดูจะเห็นน้ำทองนะครับ วิ่งตามซอกนะฮะส่องดูจะเห็นน้ำทองวิ่งตามซอกนะครับ อันนี้องค์ที่สิบห้านะครับผมองค์ที่สิบห้านะครับ องค์ที่สิบห้าครับสวยๆเลยนะครับองค์ที่สิบห้าครับ ต่อไปองค์ที่สิบหกครับองค์ที่สิบหก อ่าองค์นี้ยิ้มสวยนะครับองค์ที่สิบหกครับ อ่าองค์นี้ยิ้มสวยเลยนะครับองค์ที่สิบหกนะครับ ต่อไปองค์ที่สิบเจ็ดครับองค์ที่สิบเจ็ด นี่ค่าเป้าดินไทยเดิมๆนะครับค่าเป้าดินไทยเดิมๆครับองค์ที่สิบเจ็ดครับนี่องค์ที่สิบเจ็ดครับ ต่อไปนะครับองค์ที่สิบแปดครับองค์ที่สิบแปด ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับวันนี้องค์ที่สิบเก้านะครับผม องค์ที่สิบเก้าครับ เนื้อสวยทุกองค์นะครับหลวงพ่อเงินนะครับวันนี้องค์ที่สิบเก้าครับ ต่อไปนะครับองค์ที่ยี่สิบครับองค์ที่ยี่สิบ องค์ที่ยี่สิบนะครับพิมพ์นิยมครับองค์ที่ยี่สิบนะครับ องค์ที่ยี่สิบเอ็ดครับ อันนี้ก็เป็นพิมพ์นิยมนะครับ พิมพ์เล็กนะครับองค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ต่อไปองค์ที่ยี่สิบสองครับผม องค์ที่ยี่สิบสองครับหลวงพ่อเงินชุดนี้สวยทุกองค์นะครับ องค์ที่ยี่สิบสองนะครับ ต่อไปองค์ที่ยี่สิบสามนะครับเป็นพิมพ์ขี้ตาครับผม พิมพ์มีสร้อยสังวาลนะครับองค์ที่ยี่สิบสามนะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่ยี่สิบสี่ อันนี้องค์ที่ยี่สิบสี่ครับผม องค์ที่ยี่สิบสี่นะครับ ต่อไปองค์ที่ยี่สิบห้าครับผม ไปไวๆเลยนะครับเสียงไม่ค่อยมี นะครับผมองค์ที่ยี่สิบห้านะครับ ต่อไปองค์ที่ยี่สิบหกครับอ่าองค์นี้ ยิ้มสวยนะครับองค์นี้ยิ้มสวยนะครับองค์ที่ยี่สิบหกครับ นี่ครับองค์ที่ยี่สิบหกนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับแอดไลน์มาได้เลยนะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับวันนี้องค์ที่ยี่สิบหกครับผมเก้าร้อยนะครับ อี พี นี้นะครับต่อไปองค์ที่ยี่สิบเจ็ดครับ นะองค์นี้สวยครับองค์ที่ยี่สิบเจ็ดนะครับองค์นี้สวยนะครับ องค์ที่ยี่สิบเจ็ด
พอดีมา
นะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่ยี่สิบแปดครับองค์ที่ยี่สิบแปดครับ อันนี้องค์ที่ยี่สิบแปดครับ ต่อไปนะครับองค์ที่ยี่สิบเก้าครับผมองค์ที่ยี่สิบเก้า
โทรศัพท์พี่จะร้อน
องค์ที่ยี่สิบเก้านะครับ อันนี้องค์ที่ยี่สิบเก้านะครับผม ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม ต่อไปนะครับ องค์ที่สามสิบครับ องค์ที่สามสิบนะครับ เนื้อสำริดเงินครับ อ่า นี่เอาเก้าร้อยพอนะครับนะองค์ที่สามสิบครับ เป็นพิมพ์นิยมครับ องค์ที่สามสิบครับ นะครับ ต่อไปองค์ที่สามเอ็ดครับ อันนี้องค์ที่สามเอ็ดครับผม ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ องค์ที่สามสองครับผม ต่อไปองค์ที่สามสองนะครับ ต่อไปองค์ที่สามสามครับผม สามสาม เนื้อสวยนะครับ เนื้อสำริดเงินนะฮะ สำริดเงินเงินเลยแหละครับผมว่านะครับ สามนะครับ ต่อไปนะครับผม อีกองค์หนึ่งนะครับนี่ฮะ มีห้าองค์นะครับเนื้อสำริดเงินนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับแคปหน้าจอมานะครับแคปหน้าจอมานะครับ สามสามนะครับต่อไปสามสี่ครับสามสี่ครับเลี่ยมวินเทจโบราณนะครับนะเลี่ยมวินเทจโบราณนะครับ ในองค์ที่สามสี่ครับผมสามสี่นะครับ ต่อไปองค์ที่สามห้าครับสามห้านะครับพิมพ์นิยมสวยๆครับ องค์ที่สามห้าครับผม รายการต่อไปองค์ที่สามหกครับ สามหกนะครับเลี่ยมเงินวินเทจครับผมสามหกนะครับ ต่อไปองค์ที่สามเจ็ดครับสามเจ็ดครับ สามเจ็ดครับ ต่อไปองค์ที่สามแปดนะครับ สามแปดนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับต่อไปมาดูเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเดิมองค์ละเก้าร้อยนะครับผมนะเก้าร้อยนะครับอันนี้องค์ที่หนึ่งนะมีรอยจานนะครับ มีรอยจานทุกองค์นะครับอันนี้องค์ที่ <coughs> นี่องค์ที่หนึ่งนะครับผมเก้าร้อยบาทครับองค์ที่หนึ่ง นะครับต่อไปองค์ที่สองครับ อ่าอันนี้มีจานตรงสังกตินะครับองค์ที่สองนะครับเก้าร้อยครับ ต่อไปองค์ที่สามครับ พิมพ์คอตึงนะครับองค์ที่สามอันนี้องค์ที่สามนะครับผม นี่องค์ที่สามนะครับ ต่อไปองค์ที่สี่ครับองค์ที่สี่ อันนี้องค์ที่สี่นะครับผมพิมพ์คอตึงครับ ต่อไปองค์ที่ห้าครับ นี่องค์ที่ห้านะครับผม ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับแอดไลน์มานะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปองค์ที่ หกครับผม นี่องค์ที่หกครับนี่องค์ที่หกนะครับ ไปองค์ที่เจ็ดครับ องค์ที่เจ็ดครับรูปหล่อหลวงพ่อเดิมมีจานครบสูตรครับมีจานครบสูตร นี่องค์ที่เจ็ดนะครับ ต่อไปองค์ที่แปดครับองค์ที่แปด อ่าอันนี้องค์ที่แปดนะครับผม ต่อไปองค์ที่เก้าครับ อ่าอันนี้องค์ที่เก้านะครับ ต่อไปองค์ที่สิบครับรูปหล่อหลวงพ่อเดิมองค์ที่สิบครับ อันนี้องค์ที่สิบนะครับ เนื้อสวยๆนะครับเนื้อสวยๆนะครับ องค์ที่สิบเอ็ดครับผม นี่องค์ที่สิบเอ็ดนะครับ อชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับแอดไลน์มาได้เลยนะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับผมขอบคุณครับ